สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมทินโชคกมลกิจครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงเย็นทางทีวีไทยแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งแปลกใจอย่าเพิ่งประหลาดใจว่าผมกำลังมาดำเนินรายการใหม่ล่าสุดหรือเปล่าไม่ใช่ครับนี่คือฉากใหม่ล่าสุดของรายการเดิมของเราครับจะมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นแน่นอนสาระความสนุกสนานความบันเทิงเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ นี่คือวิจัยไทยคิดเดอะทีมครับ ต่อจากนี้ไปครับคุณผู้ชมครับ3 เดือนเต็มๆนะครับที่เราจะมาค้นหาผู้เข้าแข่งขันที่มีแนวโน้มที่จะเป็นนักวิจัยเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับมาตรงนี้มาชิงเงินรางวัล 100,000 บาทครับและที่สำคัญนะครับรายการของเราก็จะมีสาระเพิ่มขึ้นเป็นเวทีที่เราจะมาประลองความคิดกันมาคิดค้นมาสร้างสรรค์จากงานวิจัยของคนไทยล้วนๆเลยครับ กติกาเป็นอย่างไร เชิญชมครับ
การแข่งขันจะแบ่งผู้แข่งขันเป็น 4 ทีม ทีมละ 3 ท่าน แข่งขันในรูปแบบของการเก็บคะแนน คะแนนในแต่ละสัปดาห์จะมาจากคำถาม จะมีคำถามเพียง 2 ข้อ ข้อละ 10 คะแนน นอกจากนี้ยังจะมีคะแนนพิเศษที่กรรมการ 2 ท่านจะให้กับวิธีคิด และการนำเสนออีกท่านละ 5 คะแนน รวมเป็นคะแนนเต็มสัปดาห์ละ 30 คะแนน โดยจะแข่งขันกัน 3 สัปดาห์ เพื่อหาผู้เข้ารอบ 3 ทีมค่ะ
คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราทั้งสองท่านครับท่านแรกได้แก่ศาสตราจารย์ดร.ณรงค์ฤทธิ์สมบัติสมภพจากคณะพลังงานและวัสดุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ อีกท่านหนึ่งครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิคมแหลมศักดิ์จากคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาในรายการของเรานะครับผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง4ทีมมีใครบ้างเชิญชมครับ
อาจารย์สง่า คุณจิ และคุณมะเดี่ยวจากทีมไบโอแมน คุณดา คุณจอมพศ คุณโอ๊ตจากทีมสุวรรณภูมิ คุณชัด คุณเปิ้ล และคุณลูกแก้ว จากทีมทัพทีมสยาม คุณโอเล่ คุณสัน และคุณตัน จากทีมฟ้าทลายโจร
มาพบกับผู้เข้าแข่งขันครับทีมแรกครับทีมไบโอแมนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทีมไบโอแมนนำทีมโดยอาจารย์สง่านะครับวันนี้เป็นทีมสีเขียวลูกทีมครับมีคุณจิ และคุณมะเดี่ยวครับอาจารย์ท่านมีการเตรียมตัวมายังไงครับจากครั้งที่แล้วที่มา
โอ้ย เรารู้ว่าโจทย์วันนี้คือปาล์ม
ครับ
เราเลยส่งทีมงานไปเก็บข้อมูลต่างประเทศ เราส่งมะเดี่ยวไปที่โคลัมเบียเราส่งจิไปที่มาเลเซียแล้วผมเพิ่งกลับมาจากไนจีเรียเมื่อเช้านี้
ส่งไปต่างประเทศเลยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปคุยกับทีมต่อไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทีมสวัสดีค่ะ
ทีมสุวรรณภูมิครับทีมสีเหลืองนะครับมีคุณดาคุณเอแล้วก็คุณโอ๊คนะครับ
พวกเราก็ศึกษาในทุกระดับเลยไปคลุกคลีตั้งแต่เกษตรกรนะฮะแล้วก็ โรงงานนะฮะทั้งสกัดโรงงานกลั่นน้ำมันปาล์มแฟนของเราก็เรียกว่าศึกษาทั้งในประเทศนอกประเทศ แล้วก็ครบถ้วนในทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มครับผม
ทีมสุวรรณภูมิครับมาถึงทีมที่3ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทีมทับทิมสยามครับเป็นทีมสีแดง
ทีมเรามีการเตรียมพร้อมดีมาก
ครับ
ทุกคนนะคะกินซุปไก่สกัด เห็ดหลินจือแปะก๊วย
ครับ
พร้อมทั้งไป9วัดแล้วค่ะเราไหว้9วัดเรียบร้อย
นะครับ
นะคะไปบนไว้
ไปบนครับไปบน
เรียบร้อยขอบคุณครับทัพทิมสยามมาทีมสุดท้ายทีมสีฟ้าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโอเล่นี่เป็นหัวหน้าทีมนะคุณโอเล่เป็นหัวหน้าทีมนะฮะ
สวัสดีครับ ครับผม
ส่วนลูกทีมคุณสันและคุณตัน
อย่างปาล์มก็เคยใช้กันนะฮะพวกเก็บข้อมูลพวกอะไร
อันนั้นมันคนละปาล์มนะครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ปาล์ม PDA ไม่ใช่อันนี้ปาล์มเป็นต้นปาล์ม
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ขอบคุณนะฮะนี่คือทีมฟ้าทลายโจรแล้วครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เรียนไปนะฮะวันนี้หัวข้อของเราจะพูดถึงพืชชนิดหนึ่งนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมากเลยนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของปาล์มครับ
ปาล์มน้ำมันพืชยืนต้นที่ให้ผลผลิตน้ำมันต่อหน่วยสูงเป็นอันดับหนึ่งคือพืชที่ขึ้นเฉพาะในเขตร้อนชื้นและเราคือผู้ผลิตปาล์มน้ำมันอันดับ 4 ของโลกรองจากอินโดนีเซียมาเลเซียและไนจีเรียโดยสามารถผลิตทลายปาล์มส่งเข้าโรงงานได้ปีละ 7 ล้านตันผลิตเป็นน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์และน้ำมันปาล์มสเตียรีนรวมถึงเป็นสารผสมในผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นเนยเทียมสบู่รวมถึงไบโอดีเซลทำให้ลดการนำเข้าจากต่างประเทศได้มากกว่าปีละ 50,000 ล้านบาทค่ะ
คุณผู้ชมครับในมือของผมนี่นะครับคือผลปาล์มนะฮะอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ตัวอย่างนี่คือของจริงนะฮะนี่คือทลายปาล์ม นะที่ผลมันจะอยู่ตรงนี้เราจะหยิบมาเพื่อที่จะมาผลิตน้ำมัน นะครับแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยนะฮะหลังจากที่เราตัดพวกทลายทิ้งแล้วนะฮะก็จะมีส่วนเศษของเหลือนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะลำต้น นะอยู่ข้างหลังนะฮะทุกๆ25 ปีเราจะต้องตัดมันทิ้ง นะครับแล้วก็จะมีใบ นะครับทางใบ ต่างๆถ้าเรามีขยะเยอะๆจะมีพวก หนู นะฮะมาอยู่นะก็จะมาอยู่ในตามที่ต่างๆในสวนนะครับทำให้เกิดปัญหาขึ้นครับแล้วปัญหามันคืออะไรครับมาทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวเชิญตัวแทนของทีมทั้ง4ทีมนะอันนี้คือ ทลาย ที่ถูก หนูแทะเกิดความเสียหายผลผลิตลดลงไปสูงถึง 50% ต่อปีเลยนะครับจะเห็นได้เลยชัดเจนเลยนะครับว่ามันกินกัดกินหมดเลยนะครับด้านหน้าและที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเหยี่ยวนะแล้วก็มีงูเขียว นะแล้วก็มีแมว และก็มีตัวนี้เป็นนกเขานะครับจริงๆจะมีนกแสก นะแต่ในนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นสายพันธุ์ใกล้ๆกันนะครับ ตรงนี้มันมีความหมายอย่างไร พร้อมเราเชิญประจำที่เข้าสู่คำถามที่1เลยนะครับเชิญครับ คำถามที่1ถามว่า วิธีการใดที่นักวิจัยใช้ควบคุมปริมาณหนูในสวนปาล์มน้ำมัน ข้อที่1ใช้แมวครับ 2ใช้งูเขียวกาบหมาก 3นกแสก 4ใช้เหยี่ยว และ5กับดักหนู คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็สามารถที่จะคิดตามไปด้วยนะครับลองวิเคราะห์ดูว่านักวิจัยไทยใช้วิธีไหนนะครับในการที่จะควบคุมปริมาณของหนู นะครับในสวนปาล์มน้ำมัน เดี๋ยวเราจะให้ทุกทีม ยกกระดานขึ้นมานะฮะมาดูคำตอบของแต่ละทีมคืออะไรนะครับไบโอแมนตอบว่า
นกแสก
เหตุผลครับ
นกแสกเวลามันมาร้องตอนไหน
กลางคืน
กลางคืนแล้วหนูออกหากินกลางคืนแล้วตานกแสกนี่สุดยอดเลย เป็นเรดาร์ส่องเห็นหมดหนูอยู่ที่ไหนอยู่ไหนตะครุบได้เลย เป็นอาหารอโนชะ
อาจารย์ตอบแล้วนะครับนกแสกและให้เหตุผลแล้วนะครับขอบคุณทีมไบโอแมนครับมาถึงทีม
ครับ
สุวรรณภูมิครับ ทีมสุวรรณภูมิตอบว่า นกแสก
วิธีธรรมชาติหนึ่งที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยก่อนเลยก็คือเรื่องของการใช้สัตว์ในการที่จะควบคุมสัตว์คือผมคิดว่าการที่จะควบคุมให้ได้ผลเนี่ยบางทีเกษตรกรก็อาจจะต้องมีการฝึกสัตว์เหล่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยใช้หลักทั้งหมดนี้กลั่นกรองออกมาเป็นนกแสกครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาถึงทีมทัพทิมสยามครับทัพทิมสยามตอบว่า
ค่ะ
งองูใจกล้าครับ
งูไผ่กาครับ
งอย
ค่ะ
เป็นงูเขียวกาบหมาก
ค่ะ
เชิญวิเคราะห์ครับ
เราคิดว่านักวิจัยไทยเก่งพอที่จะคิดวิธีการที่จะควบคุมให้งูเนี่ยอยู่ในบริเวณที่เราต้องการให้มีการ กำจัด ศัตรูของมันคือหนูเนี่ยนะคะหมายถึงว่าเป็นอาหารของมันเนี่ยนะคะ มีวิธีการที่แนบเนียนนะคะที่จะทำได้นะคะก็เลยตอบเป็นงองูค่ะ
ครับ
ใจกล้าด้วย
ขอบคุณครับ ทีม ฟ้าทลายโจรตอบครับ
นกแสกเช่นกัน
ถามว่าสี่ตัวเนี้ยกินหนูไหมทุกตัวกินหมด
ครับ
ทุกตัวกินหมดแต่ถ้าเหยี่ยวนะต้องเป็นเหยี่ยวตัวอื่นเพราะว่าผมว่าเหยี่ยวตัวเนี้ยคือเหยี่ยวแดงซึ่งมันอาศัยอยู่ในแม่น้ำริมแม่น้ำแล้วกินปลาเป็นหลัก แล้วพฤติกรรมที่ตัดไปอีกอย่างคือมันหากินกลางวันเหยี่ยวตัวนี้ ตัดไปได้เลย
นี่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนกจริงเหรอครับ
แน่นอนอันนี้นะ
แล้วก็นกตัวนี้คือนกเค้าจุด แต่ตัวที่เราจะพูดถึงคือนกแสกซึ่งมีขนาดใหญ่กว่านี้ แล้วมันหากินตอนกลางคืนหนูหากินกลางคืนเอาสัตว์ที่หากินด้วยกันไปจำกัดกันไปจัดการกันเองโดยที่ให้ระบบนิเวศเป็นตัวจัดการ โดยที่ไม่ต้องเอาเครื่องมืออะไรเข้าไป เราเลยตอบว่านกแสก
โอ้โห
เป็นไงฮะ
ฟังดูปรบมือให้ตัวเองด้วยนะฮะทั้ง4ทีมเลยนะฮะ วิเคราะห์ได้มีเหตุมีผลมากตอบมาเรียบร้อยแล้วแล้ววิเคราะห์เรียบร้อยอาจารย์ทั้งสองท่านก็ฟังการวิเคราะห์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบกันนะครับว่าสำหรับข้อนี้คืออะไรคำถามที่เราถามว่าวิธีการใดนะครับที่นักวิจัยใช้ควบคุมปริมาณหนูในสวนปาล์มน้ำมันและคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้ เชิญชมครับ
จากการวิจัยนะครับทำให้ทราบว่าหนูป่ามาเลนะครับเป็นศัตรูสำคัญของปาล์มน้ำมันนะครับ ซึ่งหนูป่ามาเลนี้มีลักษณะที่ว่าหากินกลางคืนนะครับและมักจะมีพฤติกรรมอาศัยแล้วก็หากินอยู่บนเรือนยอดตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะมาช่วยกำจัดได้เนี่ยต้องเป็นสิ่งที่หากินกลางคืนด้วยแล้วก็ว่องไวพอซึ่งนั่นก็คือ นกแสก
3ทีมที่ตอบถูกนะครับทีมไบโอแมนทีมสุวรรณภูมิและทีมฟ้าทลายโจรรับไปทีมละ10คะแนนครับ คุณผู้ชมครับจากการวิจัยนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับว่าเราใช้นกแสกนะฮะมากำจัดเรื่องของหนูเนี่ยก็จะประหยัดนะฮะค่าใช้จ่าย100 บาทต่อไร่นะครับค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องไปซื้อยาเบื่อหนูเนี่ยครับก็ลดลง100 บาทต่อไร่เลยครับ เอาละฮะนี่ก็คือวิธีที่เราจะช่วยควบคุมปริมาณของหนูที่จะมา กัดนะผลปาล์มของเรา แต่ไอ้ทางใบเนี่ยไอ้ลำต้นที่มันเป็นขยะอยู่ในสวนเนี่ยเราจะทำยังไงมีวิธีการจัดการอย่างไรสักครู่เดียวครับ สู่การวิจัยที่เราเห็นแล้วครับมีวิธีการที่จะควบคุมปริมาณของหนูที่กินผลปาล์มอย่างไรนะครับการใช้นกแสกช่วงนี้เราก็จะดูว่าไอ้ชีวมวลที่เกิดขึ้นจากการปลูกปาล์มเนี่ยเราทำอะไรบ้างนอกเหนือจากการที่เราไปเผาทิ้งเปล่าๆนะครับคุณผู้ชมถามว่าเราไม่ใช้ไม้มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับต้นยางพาราเนี่ยสามารถที่จะนำต้นยางพารามาไปรีไซเคิลนะเข้าสู่เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ออกมาแต่สำหรับปาล์มเราไม่สามารถทำได้เพราะความชื้นที่มันมีสูงมาก นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเยื่อของมันสั้นค่อนข้างสั้นนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในเชิงของเฟอร์นิเจอร์ได้ แต่ด้วยฝีมือของคนไทยครับเรามีกระบวนการในการที่จะระเบิดเยื่อนะฮะก็สามารถที่จะนำตรงนี้เนี่ยมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาทดแทนไม้ได้ นะครับและท่านผู้นี้ให้อยู่กับเราแล้วนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์นิคมครับ มันต้องมีเครื่องระเบิดใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องครับ
เครื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงจุดเด่นมันคืออะไรครับ
ครับหลักการของเครื่องนี้ก็คือว่าสามารถที่จะเอาชีวมวลปาล์มที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับไม่ว่าทางใบลำต้นหรือทลายผลเปล่าก็ตามนะครับเข้าเครื่องนี้แล้วก็จะมีไอน้ำนะครับไอน้ำอิ่มตัวเข้ามาซึ่งสามารถที่จะกำหนดความดันได้นะครับแล้วกำหนดระยะเวลาที่จะให้ชีวมวลอยู่ในเครื่องนี้ตามเวลาที่เราต้องการได้
ครับ
มันจะเข้าไปเปลี่ยน โครงสร้างทางเคมีนะครับให้กลายเป็นกาว สามารถที่จะเชื่อมเป็นพันธะที่แข็งแรงได้นะครับแล้วก็ เทียบเคียงกันกับกาวสังเคราะห์ซึ่งปัจจุบันนี้ในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับต้องใช้กาวสังเคราะห์นะครับจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับแต่กระบวนการนี้เราใช้
ครับ
องค์ประกอบทางเคมีตัวมันเองเปลี่ยนเป็นกาวนะครับทำให้สามารถที่จะนำเอาชีวมวลซึ่งเป็นเศษเหลือเหล่านี้มาใช้ประโยชน์เพื่อที่จะทำเป็นพวกแผ่นไม้ต่างๆได้
ครับพวกนี้คือตัวอย่าง เยื่อไม้ที่ผ่านการระเบิดมาหมดแล้วใช่ไหมครับ
อาการระเบิดเยื่อแล้วใช่ครับ
จะมี4ถ้วยด้วยกัน
ใช่ครับ
นะครับจะเป็นตัวอย่าง4ถ้วยด้วยกันนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้มาจากไม้นานาชนิด
ใช่ครับ
นะครับมีจากไม้ กระถิน
กฐินเทพา
เทพาแล้วก็
ยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัส
ปาล์มน้ำมันแล้วก็ไผ่
ปาล์มน้ำมันแล้วก็ ไผ่
ครับ
นะครับแต่เราจะไม่บอกนะ
ครับ ว่าอันไหน
ว่าจานไหนเป็นอะไร
ใช่ครับ
นะครับแต่ให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่านี่คือผ่านการระเบิดมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนะครับผ่านเครื่องนี่ที่ว่าซึ่งแต่ละโต๊ะของแต่ละทีมก็จะมีตัวอย่าง1 2 3 4คิดว่าเราจะถามว่าอะไร วันนี้เราพูดเรื่องอะไรครับ
ปาล์มน้ำมัน
ปาล์มน้ำมัน
เพราะฉะนั้นคำถามของเรา นะในข้อที่2ตัวอย่างไหนครับ คือเยื่อของปาล์ม ตัวอย่าง1 2 3 หรือ4เชิญครับ
สำหรับอุปกรณ์ในการทดลองในครั้งนี้
พิสูจน์จากกลิ่นนะครับ
เราตระเตรียมอุปกรณ์พื้นฐานในห้องแลบเช่นแว่นขยายกล้องจุลทรรศน์
ของผู้เข้าแข่งขันนะครับ
รวมไปถึงสารละลายด่างโซเดียมไฮดรอกไซด์ไว้ให้อีก1หลอดครับ
สามารถนำ ใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่จำเป็นหรือเปล่า
ไปดูสิครับว่าแต่ละทีมเขาจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้กันอย่างไร
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ อย่าสลับฝานะครับอย่าสลับฝา1 2 3 4เพราะมันอาจจะมีผลกับคำตอบของท่านนะครับ
ไบโอแมนสู้เต็มที่ครับ ใช้ความรู้ความสามารถทุกอย่างที่มีเริ่มจากการดมกลิ่น ใช้แว่นขยายส่องดูเนื้อเยื่อที่น่าจะแตกต่างกันในแต่ละตัวอย่างนะครับ
นี่ดูท่าซะบ้างที
ดูดีนะอาจารย์
ดูดีมาก
ดูดีแน่เลยครับอาจารย์ดูดีเลยครับ
แต่จะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าไม่ทราบนะครับคุณผู้ชมครับ
ทัพทีมสยามเลือกเนื้อไม้ที่คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบนะครับนำไปผสมกับสารโซเดียมไฮดรอกไซด์ในหลอดทดลองนะครับ คุณเปิ้ลดูท่าทางจะไม่ค่อยมั่นใจในเนื้อไม้ที่เลือกเท่าไหร่นะครับต้องมีการดมพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะนำตัวอย่างที่เลือกไปผสมให้ความร้อนอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่ามีชั้นของน้ำมันแยกตัวออกมาหรือเปล่านะครับดูท่าทางจะมั่นใจในคำตอบที่เลือกพอสมควรเลยทีเดียวเลยครับ ทีมสีเหลืองสุวรรณภูมิใช้ชิ้นไม้ปาล์มน้ำมันมาเปรียบเทียบกับตัวอย่างทั้ง4ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับไม่ได้เปรียบเทียบธรรมดานะครับนำไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ให้เห็นกันจะๆไปเลยว่าตัวอย่างไหนจะมีลักษณะเนื้อเยื่อที่เหมือนกับเนื้อไม้ปาล์มน้ำมันบ้าง ที่ส่องแบบนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเห็นกันจริงๆหรือไม่นะครับ
อันนี้ไม่ทราบแล้วแต่ลุยกันเอง
ทีมฟ้าทลายโจรครับ นำทุกตัวอย่างที่มีใส่ลงไปในหลอดทดลองผสมด้วยสารโซเดียมไฮดรอกไซด์เพื่อพิจารณาดูว่ามีน้ำมันแยกชั้นออกมาหรือไม่นะครับ ทั้งทีมช่วยกันส่องดูครับเพื่อเปรียบเทียบแต่ละตัวอย่าง ดูเหมือนว่าทีมฟ้าทลายโจรจะพบคำตอบที่คิดว่าใช่แน่ๆแล้วล่ะครับ
ทีมฟ้าทลายโจรได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วและคำตอบของท่านคือ ตัวอย่างที่3นะครับ
ครับ
เนื้อของไม้ปาล์มเนี่ยมันอาจจะมีปริมาณน้ำมันที่มากกว่าไม้ชนิดอื่น คราวนี้เราก็เลย เพิ่มขั้นตอนในการ อาศัย สารละลายนะฮะตัวด่างเนี่ย ทำปฏิกิริยากับตัวของเยื่อไม้ต่างๆเพื่อจะดูเซลล์มองทางกายภาพเนี่ยจากตัวอย่างที่ใบมาในตัวอย่างของเนื้อไม้ดิบๆก่อนที่จะทำการระเบิดมาเนี่ยนะฮะ ความแตกต่างของเยื่อต่างๆของไม้ชนิดที่1 2 3 4เนี่ยมันจะพอเห็นได้ทางกายภาพ แล้วบวกกับผลการทดลองในเรื่องของ สารน้ำมันที่อยู่ในเนื้อไม้แล้วก็เซลล์ ซึ่งจะดูว่าเยื่อเนี่ยมีความยาวสั้นต่างกันแค่ไหน
เราคิดว่าตัวอย่างเนี้ยมันน่าคือต้นปาล์มนะครับ เพราะว่ามาดูตัว ดมกลิ่นแล้วก็ <coughs> ดูลักษณะของมันเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเหนียวเหนียวอยู่ มันน่าจะมีสารพวกคล้ายๆกับน้ำมันหรือตัวองค์ประกอบอื่นๆที่ในปาล์มมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นปริมาณลิกนินที่สูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ต่อกันที่ทีม ทัพทิมสยามครับ
ค่ะ
คำตอบของท่านคือ
ตัวอย่างที่3ครับ
พร้อมสำหรับการวิเคราะห์ยังครับ
ค่ะ
ครับผม
เชิญครับ
ขั้นแรกอะค่ะเราก็ดูจากตัวอย่างที่ให้มานะคะว่าลักษณะของเส้นใยของปาล์มน้ำมันเนี่ยจะมีลักษณะเป็น เส้นใยแบบค่อนข้างหยาบอะค่ะเราก็เลยตัดเอาตัวอย่าง สองตัวอย่างออกนะคะซึ่งมีเส้นใยที่ค่อนข้างจะละเอียดมากคิดว่าไม่น่าจะใช่เพื่อจะสโคปมาเพื่อทำการทดลองอะนะคะ
ผมก็ใช้ โซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นด่างเนี่ย ผสมพยายามจะละลายน้ำมันในเนื้อไม้ออกมานะครับ เพื่อให้น้ำมัน มันลอยขึ้นมา แล้วผมจะสังเกตว่าถ้าเกิดมันมีน้ำมัน ผมก็จะเชื่อว่าอันนั้นเป็นไม้ของปาล์มน้ำมันนะครับ ก็สรุปว่าอันนี้แหละครับที่อยู่ในนี้
คือ
ก็เห็นน้ำมันอยู่นิดนึงครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ 3 ครับผม
ขอบคุณครับสุวรรณภูมิครับคำตอบครับ
อ่าสี่
ตัวอย่างที่4
หลักๆแล้วเราเริ่มต้นจากการที่เอา เปลือกไม้ที่บอกว่าเป็นจากต้นปาล์มนะครับมาดูเส้นใยก่อนก็ดูทั้งด้วยตาเปล่าแล้วก็ดูด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับแล้วก็ลองมาเทียบเคียงกับตัวอย่างที่ได้มาทั้ง4ตัวอย่างดู
ครับ ครับ
ก็พบว่าอย่าง เส้นใยของต้นปาล์มเนี่ยอาจจะ มีขนาดที่ใหญ่กว่าต้น เยื่อของไผ่ซะหน่อยนะครับแล้วก็พอเราดูลักษณะเส้นใยเสร็จเนี่ยเราก็ลองจำลองการระเบิดด้วยไอน้ำด้วยการต้มดูเราได้รับด่างมาด้วยก็ลองพยายามที่จะทดลองว่าเมื่อเปลือกไม้ที่ต่างๆเนี่ยโดนด่างเข้าไปเนี่ยจะ มีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างไม่ว่าจะเป็นลักษณะทางกายภาพหมายถึงสีนะฮะหรือว่าอาจจะเรื่องของกลิ่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ประมวลออกมาทั้งหมดเราก็เลยตอบมาเป็นข้อ4ครับผม
ครับ มาถึงทีมสุดท้ายครับทีมของอาจารย์สง่านะครับ ทีมไบโอแมนครับคำตอบครับ
น้องจิครับ แอน
คำตอบที่1พร้อมหรือยังครับสำหรับการวิเคราะห์
ครับ
เชิญครับ
ก็คือดูจากตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ชิ้นส่วนของเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นคือจากตัวอย่างที่ให้มาเนี่ยมันเป็นต้นของต้นปาล์มซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีท่อของพวกท่อลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารอยู่จะเห็นเป็นเส้นๆแล้วก็มีเป็นขุยๆอยู่ด้วยตามเนื้อของไม้ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีทั้งเป็นเส้น แล้วก็มีทั้งเป็นขุยๆเล็กๆอยู่ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็คือดูจากเนื้อลักษณะทางกายภาพเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกัน
เพราะนั้นเพื่อความมั่นใจครับ
ครับยังไงต่อครับอาจารย์
เราก็เลยเอา number 1นั้นเนี่ย มาใช้ด่างสลายเอาไขมันออกนะครับแล้วหลังจากนั้นเราเททั้งหมดนี้ลงไปในน้ำมันจะต้องเป็นน้ำมันชั้นน้ำมันกับชั้นเนี่ยตัดน้ำเนี่ยแยกออกจากกันเห็นชัดเจนเลยครับ เห็นไหมครับเห็นเป็นชั้นๆไปครับชั้นบนนั้นคือน้ำมันชั้นล่างก็เป็นน้ำบวกกับ ไฟเบอร์ของปาล์ม นะครับและสุดท้าย เรากำลังเถียงกันตาดำตาแดงเอ๊ะเราสลับฝาหรือเปล่า
ไบโอแมน สรุปตอบข้อที่1นะครับ
ต้องครับ
แต่มีหมายเหตุนิดนึงว่าเกรงว่าจะสลับฝาหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตรงนั้นมาฟังคำตอบ จากอาจารย์นิคมนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ตัวอย่าง ทั้ง4ตัวอย่าง1 2 3 4ตัวอย่างไหนคือเยื่อของปาล์ม
คำจริงคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนะครับก็มีผู้ตอบถูกนะครับเซลล์ของเยื่อปาล์มนี้นะครับจะเป็นลักษณะท่อน้ำท่ออาหารที่มัดกันแน่นนะครับ ใกล้เคียงกับเยื่อไผ่แต่ว่าเยื่อไผ่จะละเอียดกว่านะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าได้เทียบกับชิ้นไม้หรือมาเทียบกันดูจากที่ต้นที่วางอยู่นี่นะครับก็น่าจะตอบได้อาจจะใช้แค่เพียงแว่นขยายหรืออาจจะใช้กล้อง ก็น่าจะเพียงพอนะครับครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ3ครับ
และทีมที่ตอบถูก2ทีมครับคือทีมทัพทิมสยามและทีมฟ้าทลายโจรรับไปทีมละ10คะแนนครับ อาจารย์ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่บอกว่านี่คือตลับคำตอบนะฮะคือตลับที่1เขาไปสลับฝากันหรือเปล่าไม่รู้ อาจารย์ครับ อันนี้คือ
ก็มีการสลับฝา
ตกลง อันนี้คือเยื่อปาล์ม
ใช่ครับใช่ครับ
ตอบถูกครับ
เยื่อปาล์มเช่นเดียวกันก็สามารถที่จะ แยกออกมาเป็นเซลลูโลสส่วนหนึ่งเฮมิเซลลูโลสส่วนหนึ่งลิกนินส่วนหนึ่งซึ่งเซลลูโลสเองเราสามารถที่จะเอาไปทำต่อได้เป็นเรยอนนะครับลักษณะนี้ไปทำเสื้อผ้าต่อได้นะครับหรือเฮมิเซลลูโลสก็อาจจะไปทำเอทานอลก็ได้ไปทำพวก
ครับ
น้ำตาลพวก sugarless นะครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารอีกส่วนหนึ่งก็คือลิกนินนะครับ